ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยอ่ะ
ทำไม
ยาจกกำลังมา ขอคุยด้วย
เรียกสภามาเลยไหม ไม่เรียกสภามาเลยถ้าจะเอาเลยมันจะได้ไอ้นั่น
เขาขอของคืน
ขอของคืนได้ไหม
ไม่ก็จะแบบขอคืนได้ไหมเฮียงั้นเราคิดดูให้คืนได้เปล่า
สมมติถ้าไม่คืนแล้วแทงเลย
เราไม่พูดอย่างนั้นหรอก
ก็คือทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่น้อง
แต่ถ้ามันมีเรื่องมาอย่างนี้มันตีกันได้เลย
มันตีได้เลยป่ะอยากรู้อ่ะ
ตีได้เลยดิมันต้องตีได้เลย
แต่ห้ามอุ้ม
แต่ห้ามอุ้มเขาตีได้
แต่ถ้าพี่เรียกสภามาเลยอ่ะ
เอ้ยงั้นก็ไม่ต้องรีบน้อง
ไอเขาอาจจะไม่ได้คิดจะไอ้นี่เราก็ได้ไม่คิดเยอะ
แต่ถ้ามีเรื่องก็ตีก่อน
ขอคืนได้ไหมครับ
ตีแล้วก็ปล้นในบ้านแค่นี้
แต่กูแทงแน่หัวชมพูอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นพี่
ใจเย็นรอดูก่อนเพื่อน
พี่เลิฟ
อย่าลืมไปเป็นโจรให้สัตว์เขาต้องแทง
ใช่เขาจะอุ้มบอกเขาอุ้มแบบเลือกคนอุ้มพี่เรือไปก่อนแล้วเราไม่ต้องไปช่วย
อุ้มมีสลิมไปก่อน
ไม่ได้เป็นโจร มันยิงกูลงรถกูเลยต้องเป็นโจร
อ๋อเปลี่ยน
นั่งรถไปกับโจรไอ้เหี้ยมันโง่มั้ง
มันโง่ไงไม่ล็อกรถ ถูกไหม
ถูกเพราะกูเห็นมันไม่ล็อกเลยแหละแล้วมันพูดว่าเป็นซัมเปอร์เลยแหละกูเลยรีบพุ่งมาเลย ของมันมีมูลค่า
ของมีมูลค่า
แม่งเสือกเอาความลับมาบอกโจร กูโทรหาให้ไวเลย เงินทั้งนั้นตอนแรกจะงัดเองก็เกรงใจ
ไม่งัดเอง
โหเฮียมาพูดกับมึงว่าผมพี่เดินไปแย่ได้ไงเอ้ยว่าไงครับยาจกทำไรเนี่ย อ๋อพอดีผมไม่นี่อยู่ครับผมไม่นี่กัน
ครับ
ครับของครับซันเฟอร์
มันยิงกูลงรถไอสัตว์อยากกับปลาสวาย
กูเด้ง
ตอนนี้จะปิดรับทุกอย่างก่อนครับเดี๋ยวค่อยเปิดรับใหม่
ได้ครับ
ของกำลังขาดเลย
ตอนไหนค่อยรับของ
ให้เงินไปรับไอ้ซันไปรับล้านนึง
เขาเรียกว่ากระหาย
คุยหลังไอ้ดอกได้ป่าวะ
โอ้ แต่ใจเขาร้อนอยู่แล้วล่ะ
หรอกกูว่า
แต่ใจเขาร้อนอยู่แล้วเขาอยากคุยแล้วเพื่อน
รอดูดีกว่าว่ายังไงถ้าเขามาไวก็เดี๋ยวว่ากันถ้าเขามาช้าก็เดี๋ยวอาจจะไปแอด
เขาโทรมาแล้ว
ดูได้ โทรมาแล้วครับเมื่อกี้ขับผมไปดูเล่นเลย
เขาบอกว่า
ยังพวกเขายังไงเขาโทรบอกผมสนุกนะครับผมขอคุยด้วยหน่อย
เสียงนี้เลยเหรอ
ผมสนุกนะครับ
ผมว่าผมสนุกนะครับ
อ๋อนึกว่าสนุกนึกว่าใครจะสนุก
ไม่ใช่สนุกหรือเปล่า
อ๋อ โอเค
ไม่นักหล่อจังอ่ะ
งงอะไรสนุก
มีลงมีพี่เฉิน
ลูกลงลูกแม่ออกลูกลงลูกแม่เฮ้ย
ปากแล้วก็มีข้างหลังอ่ะ
มีหญิงได้เดี๋ยวนี้มีหญิงแล้วไงเดี๋ยวนี้เขามีหญิงแล้วไง
หัวใจรัวๆ
ไอ้สัตว์อย่าพึ่ง
ทำไม
ไอ้คุณถ่ายรูปส่งมาให้กูดูเฮียโคตรเยอะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมอยากดูอ่ะ
ซัดไปเลยล่ะ
กูว่าจากถ้าจากที่พี่ดูรูปนะ แป๊บนึงนะ
มาแล้ว
ประมาณ20ป่ะ20ป่ะ
น่าจะเยอะกว่าเราที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย
20 20พอเปล่า
พาไปร่อนยาจก
โอ้มันก็เยอะอยู่แล้ว
40เลยงั้น40 50
งั้นตีไปเลยตี40 50ไปเลยครับปัดเศษให้เขาไปเลย
น่าจะประมาณ40ครับ
ปัดเศษให้เขาไปเลย
ดีกว่า
กูบอกก่อนนะเอาของใส่ช่องด้วยนะครับ
กูเก็บละ
ตีใช้ของด้วยพกเอดีคนละอัน
ไม่น่า
ไม่เราต้องถามพี่มืดก่อนพี่มืดเอาอะไรออกมาเล่น
เอาของใส่ช่องไว้ด้วยดิมึงเอาของใส่ช่อง
ไอ้มืดเอาไปห่วงมาได้สัตว์
เอาไม่พูดออกมาแต่กูมีเรื่องจะถามอ่ะ
อ่า
ไอตอนกูตีบูปิ้นแดงอ่ะ
อ่า
กดผิดเหรอ
ไม่รู้ว่าอันไหนมันบู
โอ้ยน่าถ้ามึงขึ้นดูปิ้นใหม่ขึ้นมานะไอ้สัตว์ขอชมหน่อยน้อง
ทำไมตอนตีไม่ถามวะ
ผมปัด
เฮ้ยอันนี้ถูกเพื่อนถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วถูก
กูปัดไหลรอแล้วนะ
มึงเอ้ยถ้าไม่ถูกอ่ะก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงแล้ว ถ้ามึงตีบูปิ้นผิดอ่ะพี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับมึงแล้วเพราะว่าปัญหาคือของก็ไม่ค่อยจะมีเสือกตีผิด
มาแล้ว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 
เฮ้ยพี่พาปิดตีนเหรอ
จำเห็นนี่รูปที่กูส่งมา
ไม่น่ารถจัดรถให้เป็นระเบียบหน่อยได้ปะ
20พอปะ
สองแก๊งไอ้สัตว์
ไม่เราจะไป airdrop ไหมนี่เราจะเอา airdrop
ไม่ได้ไป
ไม่ต้อง
ไม่ไปแล้วเก็บรถเลย
เราจะมาคุยกันไม่
เก็บรถกันได้ปะ
แค่ดอก
เก็บรถใช่ไหม
เก็บรถดีกว่าปะผมว่าเก็บรถเลย
หน่วงด้วย
มาแล้ว
มันมาแล้ว
เอออะไรเก็บไปเก็บรถหน่อยพี่
ด้วยดีกว่ามั้งดูจากทรงแล้วอ่ะ
เอออ่ะ
ลบหน่อยลบหน่อยอยู่บนรถอยู่ขวางรถ
อย่าเพิ่งควักอย่าเพิ่งควักเราจะไม่ควักใส่ใคร
อะไรครับง่ายๆ
เก็บปืนเก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน
มันเซ็กมันเต็มไงอ่ะ
อย่าเก็บหมดอย่าเก็บหมดเหลือสักคันเผื่อให้วิ่งขึ้น
ฮะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ถูกได้ไงสัตว์ด้านหน้ากูไม่ต่ำกว่า40
เก็บไม่ลงตัวก็เปิดเลย
รัง
ตำรวจมาจอดดูเลย
ตำรวจ survey แล้วตำรวจ survey ละเชี่ยหนูขอไปเก็บภาพข้างบนแป๊บ
คนเลยเหรอวะมันจะใช่เหรอวะ
เอาไอ้
มัน
เขาไม่ทำอะไร
เราไม่สนใจจำนวนเลยพี่
เขาวิ่งสีเทาสีแดงมาผสมกันแค่นั้นแหละ
มีผมแค่นั้น
เฮ้ยเขาคุยก่อนอยู่แล้วมึงเชื่อกูดิ
พี่แจ๊คพี่แจ๊คคุยยาจก
มีใครหิวข้าวไหมครับ
กูยัดก่อนเลยเนี่ยกูยัดก่อน
ไอ้ซีโร่มาดิ
592 592
กูว่าน่าจะเป็น1 6 2 4
กูยัดก่อน
592
เนี่ยพี่จอนแล้วพี่มาแล้ว
เฮ้ยไม่เอาเค้กเอาอะไรบอกเลย
1 3 5 1
เก็บแม่งเก็บรถตังก่อน480
แม่งเดินอยู่ข้างๆปุ๊บแม่ง
พี่คิดเอาแล้วกัน
592 592
เขาใส่สูทมาพร้อมแบบไม่ใช่ชุดธรรมดา
มึงอย่าคิดมาก
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
พวกมึงฟังกูนะ
เป็นร้อยเราก็เจอมาแล้ว
มึงฟังกูฟังกูก่อน ถ้ามึงรู้สึกว่ามันมีเฮียอะไรแปลกๆอ่ะมึงใส่เกาะเลย
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
ถ้ามึงฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันมีเฮียอะไรแปลกๆอ่ะมึงใส่เกาะรอเลย
พี่เฉินพี่เฉินดูไม่เสร็จแล้วพี่เฉิน
บังขยิบตาด้วย
พี่เฉินดูข้อความเร็วพี่เฉิน
เอาอยู่ปะเนี่ย
เดี๋ยวให้พี่เรือนยืนนะให้พี่เรือน
พี่โปรฉี่วะ
ซอสไอ้ซอสครับเคลียร์ดิไอ้ซอสแขกเข้าบ้านนะมึงเคลียร์ดิ
ไปดิ เข้าบ้าน
ได้ท่าน
ชึบน้ำอีกหนีเลย
ให้มันหงุดหงิดกับยามไปก่อนหนึ่งดอก
ว่าไม่แทงยามทิ้งฮาเลย
ครับครับครับนั่นนะครับ
ยามเอาไม่อยู่กูดูทรง
ซอมบี้
ครับครับ
คู่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ นี่เก็บของก่อน
ครับผมว่าไงครับ นุก
พี่เก็บควาน
ไอเจมโอ้โหบุกมาหาถึงบ้านผ่านมาหาถึงบ้านเลยครับเนี่ย
เจได้ยิน
ใช่ผมเพราะเมื่อกี้ผมจะโทรมาอยู่แล้ว
ฮัลโหลครับ
รบกวนเปิดลำคอชัดจริงได้ไหมครับรบกวนเปิดลำคอชัดจริงได้ไหม
เมื่อกี้ครับ ที่ผมถามอาเฉินนะว่าที่คนที่อาเฉินอุ้มไปอ่ะอาเฉินบอกไม่รู้จักใช่ไหม
ไม่รู้จักนะครับ ไม่รู้จักครับ
แต่คนที่โดนจับอยู่ในสอนอพอดี ผมตกไปแล้วมันไปเจอกุญแจบ้านนะครับ
มีกุญแจบ้านเหรอครับ
ใช่ใช่
กุญแจบ้านแถวไหนครับ มันบ้านตากอากาศหรือว่าอะไร
น่าจะบ้านหลังนี้
อ๋อบ้านหลังนี้ แล้วยังไงต่อนะครับเจมส์พี่เจมส์จะบอกผมไม่เข้าใจ
ไม่เกี่ยวกันทู
เอาไปก่อนนะ
คือประเด็นเลยอ่ะผมอยาก
จอร์จด้วยออกไปก่อน
ได้ของ ในรถผมคืนนะครับ เพราะว่ามันผมกว่าจะหามาได้มันนานนะขอเจิ
ผมก็เข้าใจอยู่ คืองั้นผมก็ต้องถามอะครับ ว่าเขาเอาไปหรือเปล่า ว่าผมไม่รู้ว่าเอาไปจริงหรือเปล่าครับไอเซร่ามึงออกมาคุยเลยได้เอาของเอาไปปะ
ไม่ได้เอาไปครับ ผมสลบเอาไปไง
ไม่ได้เอาไปดิครับเจมส์อย่างนี้มันจะคืนให้ยังไงดีอะมันเขาไม่ได้เอาไปครับ
ไอ้นุกแล้วมึงเห็นที่นั่งสุลต่านอ่ะเขามาด้วยกันไหมหรอ
ใช่ครับ แต่เขาใส่หน้ากากคือเขาสุลต่านน่าจะประมาณ3 คนครับ ก็คือขับรถเข้ามาใกล้รถผมครับแล้วก็คนหนึ่งลงไปขึ้นรถผมแล้วขับหนีไปเลย แล้วผมก็ไล่บัมแต่ทีนี้120 โลเนี่ย มันหลุดมันพากออกไป
ครับ
ครับผม แล้วก็เจอสุลต่านคันนั้นพอดี พวกผมก็เลยนั่นแหละครับ
เซร่าไปใครวะ
กูยังไม่รู้เลยว่าไปกับใครกูไปกูนั่งรถไปเฉยถูกไหมกูนั่งรถไปอ่ะกูก็เห็นน่ะมีคนขโมยรถไอ้อะไรนะคามาโช120 โลถูกไหมที่เลเบลก็เลยขับตามแล้วเขาอ่ะเอารถมาบัมกูพอบัมรถกูพังเขาก็ยิงกูตกรถกูยังไม่ได้ทำเลย
ผมไม่รู้จักเขาแต่เสือกนั่งไปกับเขา
เออ
โอ้ยเวนเอ้ยแล้วนี้ที่โดนปล้นไปโดนปล้นอะไรบ้างครับ
เฟอร์น่าจะถ้ารวมๆมันน่าจะเป็นลูกเท่าไหร่วะไอ้นุก100-200 นัดได้ไหม200 นัด
ครับ แล้วผมมีเพชรไงผมจะเพชรไป ไปหลอมพอดีครับได้มา200-300คือในรถคันนั้นนะมันมีทั้งของผมและของคาเมลอนครับ ไอเจมันฝากผมไปใช่ใช่
ใช้ของร่วมกันเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ คือ ไอเจมันจะซื้อเพชรผมก็เลยจะไปโพ ส่วนซันเฟอร์มันก็จะมันฝากผมหิ้วไปให้มันครับมันจะไปหลอม คือจะไปพร้อมกันพอดีครับ
แล้วก็ใช้รถเดียวกันถูกไหมครับอันนั้น
อ่าฮะใช่ใช่ครับ คือในรถก็มีของสองแก๊งอยู่
โอ้แล้วอย่างนี้ผมจะคืนให้ไงครับ ในเมื่อคุณหงไม่ได้เป็นคนเอาด้วยดิ ว่าเป็นงี้ไหม เจมส์คิดซะว่ามันก็เหมือนแบบ แก๊งอื่นเขามาขอของเจมส์นะครับอย่าไปคิดเยอะเลย ปกติคาเมลอนก็ไม่ค่อยได้นี่ใครอยู่แล้วนี่ถูกไหมล่ะ ปกติใครมาหาคาเมลอนคาเมลอนก็ปกติก็ยอมว่าจ่ายอยู่แล้วก็คิดซะว่า ให้เขาไปแล้วกัน
มึงรอเลย
ถ้าพูดอย่างเงี้ยมึงรอเลย
ของก็ไม่เท่าไหร่ปกติคาเมลอนจ่ายเยอะแยะยังชิวๆเลยผมว่า นี่คือถ้าถามคาเมลอนมาขอผมคืนอ่ะผมไม่ได้เอาไปอ่ะผมจะเอาที่ไหนมาคืนให้ครับ ผมต้องควักเนื้อของผมให้มันก็ไม่ใช่เรื่อง
ถ้าควักแล้วก็บอกด้วยแล้วกันนะกูตกใจนะควักแล้วบอกด้วยนะ
คิดอะไรอยู่เนี่ย
ผมว่าผมแบบ
จริงๆผมอยากจะมาใช่ครับอยากได้ของคืนมากกว่า
อยากได้ของคืนแบบไม่ได้อยาก
เข้าใจ ผมรู้แต่อย่างที่ผมบอกครับ ผมไม่ได้เอาไปอ่ะแล้วผมจะเอาที่ไหนมาคืนให้เจมส์ครับ
มันมีคนในดูไว้อยู่ตรงนั้นเนี่ยครับ
ผมรู้อันนี้ผมรู้ไงแต่ เอาอย่างนี้นะเจมส์อยากให้ผมรับผิดชอบเท่าไหร่อ่ะเจมส์พอพูดอย่างนี้ได้ปะล่ะเพราะเอ้าปัญหาคือ อ่ะโอเคผมถือว่าเด็กคนผมผิดแล้วกันที่แม่งเสือกนั่งไปใครก็ไม่รู้จักแล้วเสือกไปปล้นเขาอีก ไปเสือกไปปล้นอีก เวรมึงนี่ก็นะเซล่า เอาอยากให้ผมรับผิดชอบเท่าไหร่
จะแป๊บนึงนะครับ
เจมส์ว่ามาเลย
มึงคุยกูแป๊บนึงเลย
ฮะ
คุยกูแป๊บนึง
ลองคุยกันมาเลยครับอยากให้ผมรับผิดชอบเท่าไหร่
เอาแน่คุยเนี่ย
แม่ รอเลย
เรื่องวันนี้แหละพอเจ็บเข้ามาแล้ว
ด่านฟ้าว่างป่ะวะ
ถ้าฝั่งนู้น
ที่อะไรวะเรื่องไอ้สัตว์
ที่จะอยู่เนี่ย
พี่เฉิน
ผมว่า
ไม่จบดีแล้วเดี๋ยวไม่จบ
แม่
ข้างนอกเนี่ย
คุยไม่ต้องคุยออกข้างนอกหรอกกูบอกให้
หม่งชัว
เฮียแล้วมึงให้กูพูดยังไง
ถ้าเกิดคนที่อยู่ตรงรถแล้ววิ่งมาเรียบร้อยรู้เลยอ่ะ
รู้เลยหม่งชัว
ใช่
ถ้าสมมติเขาวิ่งมา
ใจก่อนแล้วกันนะ
ไม่แล้วปัญหาคือมันขอของคืนมึงใจเราว่างไง
เวลาละถึงเวลา
ควักนะ
ข้างหน้าเห็นข้างหน้าควัก
ข้างหน้าควักเอาผู้หญิงอะ
ใช่ทางซ้ายผู้หญิงทางซ้าย
ควักเล่นหรือเปล่า
เขาเล่นได้เลย
ไอ้เดี๋ยวเรา
หน้าไม่รู้เรื่องข้างในไม่มีหรอก
ไม่หยิบโทรศัพท์กันเลย
ใจเย็น
จะบอกว่า
มึงดูตัวหัวเหลืองขวาดิ
ผมจะบอกว่ากระจายหน่อยนะครับ
ไม่
ถ้าสมมติ
โทรศัพท์ก่อน
สมมติถ้ามันเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นอ่ะ ใช้รถเป็นที่แล้วก็เล่นให้ดี เชื่อเหอะเอาไหว
ไม่มึงฟังพี่นะคือถ้าเกิดจะให้รับผิดชอบอะก็อย่างที่บอกก็รับผิดชอบคืนให้ได้ แต่ทั้งหมดมันก็คงไม่ได้เหี้ยคนเราก็มีคนเดียวถูกปะล่ะไอ้เหี้ยมันนั่งแบบคนไม่รู้จักให้ทำไงวะ
ครับ ใช่
ถูกครับชาวติ้งนี่หว่าอันนี้คือ
แล้วกูเสียตังค์ด้วย
ทำโซเชียลติ้ง
ทำไม
แน่เดี๋ยวไปข้างนอก
เหมือนเมื่อกี้เหมือนมีผู้ชายคนหนึงบอกเพื่อนนะบอกนะ
พร้อมแล้ว
ไม่ถ้าสมมติดูความก็เราก็รู้เลยว่าต้องเล่นไง
วิ่งมากูสวนนะ
เฮ้ยแล้วบอกก่อนว่า ถ้าสมมติไม้เข้าอ่ะระวังไม้ด้วยนะ
นะพี่ผมพูดแค่นี้แหละ
ยากหรอกเก็บคนละ
เขาอาจจะไม่มีอยากมีเรื่องก็ได้
ไอ้เหี้ยมันยืนรอหน้าบ้านแล้ว
แต่ดูทรงแล้วผมดูเหมือนอยากมีนะ
ฝั่งมึงแน่
อ๋อแล้วอ่ะ
ฝั่งมึงคาบ้าน
เหมือนไม่เหมือนพี่ไปสะกิดต่อมนิดนึงอ่ะมันไปสะกิดต่อมไปหน้าเขาไปทีนึงอะ
ไม่นิดอะไอสัตว์ดอกเมื่อกี้ไม่นิดอะ
เมื่อกี้เหมือนพี่ถือน้ำลายใส่หน้าเขาเลยอ่ะ
ผมว่าเเขาเปิดชาวติ้งแล้วยืนคุยกันอะตะโกนบอกคนหน้าบ้านอะ
ได้ยินลอยสายไกลไป
ได้ยินพี่ถ้าชาวติ้งอะไรได้ยิน
แต่
เราไม่ได้ยินแต่เราไม่ได้ยิน
โอ้ยแต่ไม่เราไม่ต้องคิดเยอะ ถ้าสมมติคนหน้าบ้านเดินเข้ามาแล้วแค่นั้นตามนั้นนะก็รู้
เขาไม่ได้จะหาเรื่อง
ระยะก่อนจะ
ให้ไวนะ
ก่อนมึงจะเดินมาพอดีอ่ะกูรู้เรื่องพอดีว่าต้องทำอะไรบ้าง
ไม่แต่บอกนะใครเล่นไม้อ่ะอย่านี่เดี๋ยวเพื่อนดูเพื่อนดีๆนะ
บันไดแล้วเพื่อนก็ระวังด้วย
เพื่อนเบอร์วอซีเบอร์วอซี
ขยับเริ่มขยับ
บันไดกูจองแค่นั้นแหละเฮีย
เริ่มถอดรองเท้ากันแล้วเริ่มถอดรองเท้ากันแล้ว
กระสุน
เริ่มเพิ่มคนว่ะเฮ้ย
เริ่ม
เอาแล้ว
เรียกมาคุยแล้ว
มาเติมแล้ว มารับข่าวมารับข่าวมารับข่าวบอก
เนียนเนียนไปปีนอยู่บนหัวพี่เรื่องแอบฟังดิ
เราใครยังไม่อยู่นี่มึงตามมาเลย
ปีนไปอยู่บนหัวได้
แชทเลย
เดี๋ยวแชทให้เดี๋ยว
วอเจ็ดด้วย
พี่ผมไปฉี่ก่อนได้ปะ
พี่หลงอะดิพี่หลง
ไปฉี่บนรถไว้น้องไปอยู่บนรถซะ
ได้
เราล็อกตัวเองไว้ในบ้าน
ซีโร่บอกชิดขอบบ้านเต็มเลยซีโร่บอกชิดขอบบ้านเต็มเลย
จะไม่มีอะไรก็ได้ คิดเยอะ
ไม่ขออย่ามา
เขาไม่ได้มาหาเรื่อง เขาไม่ได้มาหาเรื่องเขาพูดอยู่เขาไม่ได้มาหาเรื่อง
ครับอาเฉิน
ครับ
ผมจริงๆผมอยากได้ของคืนแต่ถ้าสมมุติว่า ให้ผมขอเป็นเงินก็ขอสัก500,000ได้ไหมครับ
500,000เลยเหรอ
เกินไปเปล่า
ตัวคนเหรอครับ
ค่าซันเฟอร์กับค่าเพชรอะครับ
คืออย่างที่ผมบอกครับว่าคนกับผมมันเข้าไปโอเคมันผิดจริงแหละผมไม่เถียงหรอกแต่ถืออย่างที่ผมบอกอ่ะก็ถ้ามันเข้าไปยุ่งอย่างนี้แล้วอ่ะจะให้ผมรับผิดชอบทั้งหมดมันก็ไม่ได้ป่ะครับนุกอย่างนี้
พวกผมจะรู้ไงว่าของคุณหายไปเท่าไหร่อ่ะ
ก็ผมไม่รู้ว่าที่นุกพูดอ่ะมันจริงหรือไม่จริงด้วยครับว่าในรถมีเท่านั้นอ่ะผมพูดถูกต้องไหมครับนุกอยากให้นุกเข้าใจผมด้วยนะ
ครับ ครับ
คือในรถนุกอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้แล้วนุกพูดอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่อย่างน้อยคือผมรับผิดชอบให้ตรงโอเคแก๊งผมแม่งเสือกไปอยู่ตรงนั้นจริงอันเนี้ยผมไม่เถียง
นะฟังกูเปิดหน้าหน้าบ้านควัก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  หน้าบ้านควัก
เอางี้แล้วกัน รับผิดชอบให้200,000โอเคไหม โอเคไหมครับแบบนี้แฟร์ไหม200,000ไอเจมก็ไม่ได้อยากมีเรื่องนุกก็ไม่ได้อยากมีเรื่องถูกต้องไหมครับ
ผมให้200,000เฮ้ยเฮ้ยข้างนอกควักอะไรอ่ะ
เข้ามาอ่ะ เฮ้ยไอ้ร้อง โอ้โห
มึงก็มาดิ
เข้ามาได้ไง
ข้างในข้างใน
ดูเพื่อนด้วยระวังระวังระวัง
เข้าดิเข้าดิ เข้าดิ จุบเพื่อนจุบเพื่อนเข้าไปดิเข้าไปดิถอยดิ
พี่ไม่ตายนะพี่ไม่ตายนะ
พี่ไม่ตายพี่ไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
ไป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 
พลิกไปปะ
โอ้โหแม่ แล้วปั๊มไม่ทันในสัตว์ โอ้โห ไม่โคตรเยอะ
เอ้ยช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย
สวย
อะไร อะไร
บอลไม่ให้หมดเลย
ตาย
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย
เฮ้ย
อย่าลุมอย่าลุมอย่าลุมค่อย
โทษ เฮ้ยในน้ำในน้ำ
อย่าลุมกันอย่าลุมกันอย่าลุมกัน
ปล้นดิ
น่าลำบากต้องมี
ปล้นดิอย่าอุ้มเขานะ
ปล้นปล้นเนี่ยปล้นมันเนี่ยพี่ปล้นปะ
ปล้นเลย เอาเพื่อนเราไปเอาเพื่อนเราไปบังเอิญ ไปอุ้มเพื่อนไป
อุ้มมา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 
ชุบไปก่อนชุบไปก่อน อุ้มเพื่อนออกไปอุ้มเพื่อนออกไป โดนใครไหมเนี่ย
เก็บอาวุธ เก็บอาวุธแล้วออกครับเก็บอาวุธแล้วออก เก็บอาวุธแล้วออกเดี๋ยวนี้ครับห้ามอุ้มศพนะถ้าไม่ใช่แก๊งเดียวกันห้ามอุ้มครับผม หมออย่าเพิ่งหมอใจเย็นแป๊บนึงหมอ
เพื่อนมาอยู่เพื่อนมาอยู่
ไอ้นี่ไปไปเร็ว
ออกครับออกออก
ออกมาที่เลยครับออกมาที่เลยครับ น้ำน้ำน้ำ
อืม
ไอ้จู จูอยู่เนี่ย เฮ้ยมันไม่หมดเหรอ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ติดได้เลยเหรอเราติดได้เลยเหรอ
เดี๋ยว
อุ้มใครอุ้มใคร
ไม่เราออกมาเลยออกมา ควันเยอะเราออกไปไม่ได้
ดูไว้ดูไว้
เด้งศพได้ไหมอ่ะ
เรียบร้อย
เอ้ยพี่รบกวนอุ้มให้เขาลงหน่อยครับ พี่อุ้มตำรวจลงหน่อยครับ พี่ตำรวจครับรบกวนอุ้มพี่ตำรวจลงหน่อย
ไม่สันไม่สัน
คนไหนคนไหน
โอเคไหน
พี่ตำรวจครับ ขอหมออีกหนึ่งคนที่บ้านแก๊งครับ
ยิงก็ได้ยิง taser ก็ได้ โอเคได้ละ
ผมขอเน้นย้ำอีกทีนึงว่ามีคนอุ้มศพดูไว้ออกไปไหม มีใครเห็นไหมถามก่อน28 28 28
เยอะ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 
นี่คุณหมอเขาแข็งแกร่งเลยวะเนี่ย
เอาไปไหนครับพี่ตำรวจ ฮะปกตินะโอเค
คุณซีเนี่ย คุณซีมีใครอุ้มใครออกไปไหม
โอเค
ไม่ใช่
โรงพยาบาลนะโรงพยาบาล
เดี๋ยวเขากลับกับหมอก็ได้มั้ง
ใช่กับหมอใช่ไหม
ไม่รู้
พี่เป็ดรถเต็มเปล่า
ชนรถให้ผมกลับมานี่
หนูกลับหนูกลับพี่ได้หนูกลับเขาก็ได้
มันห้ามกลับรถหมอ
ข้าวดิผมจะตาย
เอาไปเลยครับ
อ้าวพี่เป็ดหนูกลับรถตำรวจได้ปะ
แล้วรถอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงรถผมเนี่ยพี่ชนนี่ ชนนี่
อ๋อมองไม่เห็นมองไม่เห็นรถบัสรถบัสรถบัส
ชน
รถบัส
ไม่เห็นรถ
ติดขอบประตูอยู่นะ
รถมันบัสรถมันบัส
รถมันบัส
โอเค
ไปเลยครับหมอไปเลยครับไปเลยครับ
เดี๋ยวน่าจะต้องให้ตำรวจไปส่งคนหนึ่งครับ
ทำไมคุณหมอไม่รอนี่คุณหมอไม่มีศพอ่ะ คุณหมอใจร้ายนะ
เฮ้ย
คุณหมอขาวแต่คุณหมอมีแฟนแล้ว เขามากับแฟน
ง่วง
แบบว่ารับเคสมานั่งรถตำรวจได้ใช่ปะ
รับเคสเหรอ
โอ้ก็เห็นในกลุ่มบอกว่าได้แค่รถหมอ ไม่เป็นไรมั้ง
อันนี้มันสุดวิสัยอะพอรถมันบัส
อย่างวาร์ปเลย
ไปชุบ
พี่วายดูไว้เอาไว้ห้องไหนครับ
เปิดห้องใหม่ได้ไหมในมือเยอะมากเลย
พี่วาย
พี่เป็ดรู้ว่าเปิดใหม่ไม่พอหรอก
ไม่จ้ะมันจะไปปนกับห้องเขาบ่เนี่ยเขาเอาทุกห้องเลย
เราแยก
มาเปลี่ยนชุดตรงไหนครับ
มีสัญญกรรมครับสักครู่นะคะ
เอาไง มัวถือวิ่งอยู่เขาโดน ห้องเลยนะ
ห้องนี้ก็ MC
เต็มเลยว่ะ
พี่เป็ดห้องไหนอ่ะ
หมอครับ
โอเคครับ